Hey Siri สวัสดีสิริฉันคือแฟนสิงห์บลูเชลซีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ ซูเนสแนะสิงห์เก็บกิลมอร์ไว้พัฒนาเอง แกรมซูเนสอดีตแข้งของลิเวอร์พูลแนะนำเชลซีควรจะเก็บบิลลี่กิลมอร์กองกลางดาวรุ่งไว้เพื่อพัฒนาฝีเท้ามากกว่าปล่อยยืมตัวแข้งวัย 20 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในศึกยูโรโดยเฉพาะเกมกับอังกฤษที่คว้าตำแหน่งแมนออฟเดอะแมตช์ไปครองจนมีข่าวหลายสโมสรต้องการยืมตัวไปใช้งานในซีซั่นหน้าเพื่อโอกาสในการลงสนามมากขึ้นแต่ในมุมมองของซูเนส ชี้ว่าการแข่งขันในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์จะช่วยพัฒนาให้กลายเป็นยอดแข้งได้มากกว่าเป็นผมจะเก็บเขาไว้กับเชลซีผมคิดว่าจอร์จินโญ่ต้องการคนคอยระวังหลังให้ซูเนสกล่าวเขาจะได้รับความท้าทายมากกว่าใครผมดู ฟิลโฟเดนที่ซิตี้และเป๊ปไม่ยอมปล่อยเขาให้ใครยืมตัวมองย้อนกลับไปในเส้นทางอาชีพของผมและคิดว่าผมพัฒนาได้ยังไงไม่มีคำพูดที่สวยหรูไม่มีประโยคที่โค้ชพูดกับผม ไม่มีจุดเปลี่ยนในอาชีพเลยสิ่งที่ทำให้ผมดีขึ้นตอนอายุ 23 ปีย้ายไปลิเวอร์พูลทีมที่ดีที่สุดในโลกทีมที่ดีที่สุดในยุโรป และผมได้เล่นร่วมกับนักเตะที่ยอดเยี่ยมในการฝึกซ้อมทุกๆวันผมเรียนรู้ที่จะคิดให้เร็วพัฒนาการจับบอลเคลื่อนบอลให้ไวและอยู่ใกล้กับเหล่าผู้ชนะ เชลซีมีสิ่งเหล่านั้นนั่นจะช่วยพัฒนาเขามากกว่าการไปเล่นกับทีมที่ต่ำกว่าซึ่งมีการแข่งขันในทุกสัปดาห์นั่นเป็นวิธีที่ผมมองเห็น ฟิลโฟเดนเป็นข้อโต้แย้งเรื่องนี้เป็นอย่างดีเขาต้องการบอลในพื้นที่แคบมีสิ่งที่น่าชื่นชมมากมายในเกมเจออังกฤษผมกังวลเกี่ยวกับจังหวะของเกมและคิดว่าเขาจะลนลานแต่เขาไม่เป็นแบบนั้นเลย เขาแสดงให้เห็นถึง character อย่างแท้จริงและต้องการเป็นผู้นำในสนามนั่นคือเด็กอายุ 20 ปีที่เวมบลีย์และในทีมที่ทำได้ไม่ดีในเกมแรกนะถ้านั่นคือระดับการเล่นของเขา เรนเจอร์อีกทีมสนยืมกิลมอร์ซีซั่นหน้า เดลี่เรคคอร์ดเรนเจอร์สโมสรดังของสกอตแลนด์สนใจยืมตัวบิลลี่กิลมอร์กองกลางดาวรุ่งของเชลซีร่วมทีมในซัมเมอร์แข้งวัย 20 ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมที่ทีมเสมอกับอังกฤษในเกมยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มแม้ว่าสุดท้ายทัพตาตั้นจะตกรอบไปแล้วแต่ชื่อของกิลมอร์ยังได้รับการพูดถึงอย่างต่อเนื่องก่อนหน้านี้มีรายงานว่าวูฟ และนอริชซิตี้สนใจดึงตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลหน้าหลังจากที่เข้าตัวไม่อาจจะแทรกขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของสิงห์บลูได้ล่าสุดทางสื่ออย่าง Daily Record รายงานว่าเรนเจอร์ เป็นอีกทีมที่สนใจดึงกิลมอร์ร่วมทีมโดยสตีเว่นเจอราร์ดหวังได้ร่วมงานกับดาวรุ่งอนาคตไกลรายนี้กิลมอร์เคยเป็นแข้งเยาวชนของเรนเจอร์มาก่อนตั้งแต่อายุ 8 ปีกระทั่งอายุ 16 ปีโดนเชลซี ดึงมาอยู่ในทีมเยาวชนกระทั่งขึ้นทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2019 ฮาคีมี่จดจ่อรอย้ายไปเปแอสเชอาทราฟฮาคีมี่กำลังตั้งตารอคอยให้การเจรจาย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงแชกแมงสำเร็จโดยเร็ว หลังจากความคืบหน้าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นไปด้วยดีสื่อในยุโรปต่างรายงานตรงกันว่า เปแอสเช พร้อมจ่ายเงิน 70 ล้านยูโรเพื่อแลกกับแบ็คขวาชาวโมร็อกโกรายนี้ ซึ่งเป็นจำนวนที่อินเตอร์มิลาน ดูจะพอใจหลังมีการเจรจากันมาระยะหนึ่งแล้วล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโนสื่อดังชาวอิตาลีรายงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้ ฮาคีมี่กำลังตั้งตารอคอยให้การเจรจาดังกล่าวมาถึงจุดสุดท้าย ซึ่งต้องรอให้เปแอสเช ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้งูใหญ่ทางด้านเนรัสซูรี่ก็กำลังรอคอยให้เลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของเปแอสเชยื่นข้อเสนอใหม่มาให้ โดยคาดว่าน่าจะมีความชัดเจนในเร็วๆนี้ที่ผ่านมา ฮาคีมี่วัย 22 ปีมีข่าวกับเชลซีอีกทีมแต่สโมสรดังของอังกฤษไม่พร้อมจ่ายเงินในราคาที่อินเตอร์ต้องการทำให้มีเพียงเปแอสเชที่แสดงท่าทีชัดเจนในการล่าแบ็กรายนี้ไปครองเชื่อว่าหากข้อเสนอ 70 ล้านยูโรถูกส่งไปให้ทาง อินเตอร์ขั้นตอนต่อไปจะดำเนินการไปอย่างรวดเร็วและน่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนทูเคิลให้โอกาสสุดท้ายบากาโยโก้และลอฟตัสชิกพิสูจน์ปรีซีซั่น ตีเย่มูเอบากาโยโก้และรูเบนลอฟตัสชิกสองกองกลางอนาคตดับของเชลซีได้โอกาสสุดท้ายในการเอาชนะใจเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลช่วงปรีซีซั่น 2021 หากทรงดีก็อาจยังอยู่ต่อแต่หากภาพรวมยังเสียความมั่นใจต่อเนื่อง หลีกเลี่ยงลำบาก หากต้องทางใครทางมันรายงานจาก Goal.com ว่าสิงห์บลูมีกำหนดนัดรวมพลที่ศูนย์ฝึกคอปแฮม 5 กรกฎาคมนี้ เพื่อเตรียมเดินทางไปเก็บตัวเฟสแรกยังสาธารณรัฐไอร์แลนด์ โดยจะหาทีมท้องถิ่นอุ่นเกือกการเช็คชื่อวันแรกนี้เฮดโค้ชทูเคิลขอเปิดโอกาสเหล่าผู้เล่นซีเนียร์ซึ่งถูกปล่อยเล่นแบบยืมตัวเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา รวมถึงจากอะคาเดมี่มาซ้อมแบบเห็นหน้าค่าตาลำดับไปคือรอดูว่าวันที่ 9 กรกฎาคม แข้งดาราคนใดพร้อมเข้าแคมป์แล้วบ้าง ซึ่งก็คงไม่กี่รายเพราะขุมกำลัง สิงห์บลู คือสโมสรที่ติดธงแข่งยูโร 2020 มากสุดดังนั้นจึงเป็นโอกาสของนักเตะด้อยโอกาสในยุคเฮดโค้ชคนก่อนๆเช่น บากาโยโก ที่ไปเล่นแบบยืมตัวกับนาโปลีหรือลอฟตัสชิกใต้เครื่องแบบฟูแล่มพยายามงัดสุดยอดผลงานออกมาซื้อใจบอสหน้าใหม่นอกจากสองคนดังกล่าวแล้วตัวไฮไลท์คือ มาร์คเกอีที่ปล่อยให้สวอนซียืมตัวและอาร์มานโด บอค่าไปลับคมมากับวิเทสสำหรับการอุ่นเครื่องอย่างจริงจังของเชลซีคงเป็นเฟส 2 เดือนสิงหาคมที่จะทยอยได้ตัวหลักคืนกลุ่มเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องยอดทีมกรุงลอนดอนด้วยกันอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และอาร์เซนอล เอเยนแวร์เนอร์อ่อยเก่งไม่ปิดโอกาสซบบาเยิร์นเอเย่นส่วนตัวของติโมแวร์เนอร์กองหน้าเชลซีไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปร่วมงานบาเยิร์นมิวนิกในอนาคตเพราะโลกฟุตบอลทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด อย่างไรก็ตามเวลานี้เด็กของเขาทุ่มสมาธิให้ทีมชาติในศึกยูโร 2020 และภักดีใต้ชายคาสแตมฟอร์ดบริดจ์เสือใต้คือทีมที่ชอบตุนยอดนักเตะทีมอินซีเหล็กไว้ในสังกัดซึ่งดีกรีของดาวยิงวัย 25 ปีไม่ธรรมดาเพิ่งได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกฐานะสิงห์บลูแม้สถิติทำประตูแค่ 12 เม็ดดังนั้นหากในอนาคตมีโอกาสวาสนาให้ได้โยกสู่อลิอันซ์อารีนาแบบถูกคันลองคาวไฮฟอร์เทอร์ตัวแทนของแวร์เนอร์ ก็ไม่รีบปฏิเสธเพราะเวลานี้มียูเลียนนาเกลมันลูกพี่เก่าเมื่อครั้งอยู่แอร์เบไลซิกไปกุมบังเหียนสโมสรระดับหัวกะทิของยุโรปเคยอยากร่วมงานกับเขาบาเยิร์นมิวนิกก็ด้วยแต่ท้ายที่สุดหมอนั่นเลือก เชลซีการให้สัมภาษณ์เครือข่ายสปอร์ต1คุณไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ใดๆออกไปแต่หากเอาแค่ณตอนนี้ผมสามารถพูดได้อย่างชัดเจนว่าติโมยังคงอยู่ที่เชลซีเขาสบายใจที่นั่น การเปลี่ยนสังกัดไม่เป็นปัญหาเฉพาะหน้า ยูเลียนเคยให้ติโมเล่นในตำแหน่งที่ต่างออกไปตอนอยู่ไลซิกละไม้กับโทมัสมูลเลอร์ที่บาเยิร์นแน่นอนอีกทั้งยูเลียนและติโมต่างมีบุญคุณต่อกันมา ก็ไม่แน่ใจจะเกิดขึ้นใน 3-4 ปีจากนี้ไหมเพราะโลกฟุตบอลเปลี่ยนเร็วแวร์เนอร์ติดธงอินซีเหล็กเล่นฐานะสำรอง 2 จาก 3 เกมรอบแบ่งกลุ่มยูโร 2020 ลุ้นเตะเกมสำคัญรอบน็อกเอาท์ดวลอังกฤษ 29 มิถุนายน